อาจารย์ช้างบารมีหลวงปู่สวงถือฤกษ์มงคลเปิดให้ลอดหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกพิธีจัดขึ้นณเรือนมหาเศรษฐีบารมีหลวงปู่สวงหนองเสือคลอง11จังหวัดปทุมธานีท่ามกลางบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์มีลูกศิษย์และสายหมู่ร่วมพิธีอย่างคึกคักหลวงปู่สวงองค์นี้ถูกสร้างขึ้นเป็นหนึ่งเดียวในโลกทั้งขนาดและรูปแบบมุ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาและแลนด์มาร์คสายมูแห่งใหม่ของพื้นที่เปิดให้สักการะและลอดองค์หลวงปู่สวงเพื่อเสริมสิริมงคลรับปีใหม่พร้อมจัดงานเฉลิมฉลองบารมี9วัน9คืนถึงวันที่5มกราคม2569
โอ้วันนี้ก็ปลื้มปิติเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วยซ้ำเพราะตัวเองผมเนี่ย ก่อนจะมาสร้างตรงนี้นะครับ ผมมีเงินอยู่9บาท นะครับ แล้วก็เรียกว่า เอื้อมไม่ถึงที่จะสร้างนะหลายหลายสิบล้านแบบนี้ได้ก็ผมได้โชคจากหลวงปู่เนี่ยแหละครับ ได้โชคและผมไม่รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะผมกลัวว่าคนจะคอรหาว่าเฮ้ยฟอกเงินหรือเปล่าทุนสีเทาหรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาเยอะแยะมากมาย ผมอธิษฐานเลย ถ้าผมมีบุญบารมีขอให้ผมสร้างได้ แล้วก็สร้างมาในเวลาที่ไม่ถึงปีด้วยซ้ำแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบนี้แหละครับ ถ้าพูดภาษาบ้านๆอย่างผมเลยก็โคตรดีใจเลยมันโคตรดีใจจริงๆนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับหลวงปู่สวงมานิมิตจริงๆแหละถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่านะจะเก็บเอาไว้คนเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยถือศีลถือธรรมนะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่วิญญาณแต่ผมบอกตรงๆเลยหลวงปู่สวงบอกว่าใครได้มารอดหลวงปู่สวงองค์นี้นะครับ ก็จะได้ลอตเตอรี่รางวัลที่1 180 ล้าน และจะถูกไปเรื่อยๆด้วยนะครับ นั้น แล้วแต่คุณเลยนะครับ และที่นี่นะหลวงปู่สวงก็ยังมีนะครับ ให้ผมเนี่ยเขียนเลขจินดามณี และเขียนเลขจินดามณีเนี่ยนะครับ คุณก็คงจะได้ดูรายการข่าวสดแล้วเนาะก็มีคนถูกรางวัลที่1ไปแล้ว และหลวงปู่สวงก็บอกว่าจะถูกไปเรื่อยๆนะครับองค์ที่สร้างเนี่ยต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนว่าหลวงปู่สวงมานิมิตให้สร้างนะครับ ตามแบบฉบับของท่านเลย ถ้าเราเห็นวัดต่างๆที่ต่างๆจะไม่เหมือนอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าดูตรงข้างหน้าหลวงปู่สวงจะถือเงินถือทองให้กับคนที่มีหนี้มีสินหมดนะให้หมดหนี้หมดสินและก็ เรียกว่าพลิก ชะตาชีวิตเลยนะครับและด้านข้างสำหรับด้านข้างนะ ถ้าเกิดใครมาได้มารอดหลวงปู่สวงนะ ให้ไหว้ด้านข้างด้วยสำหรับใครที่เก็บเงินไม่อยู่นะหลวงปู่สวงจะหนีบเงินหนีบทองเอาไว้ให้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับและหลวงปู่สวงก็บอกแล้วนะครับ ใครที่ดวงตกดวงซวย เล่นหวยเฉียดไปเฉียดมา อันนี้เราไม่ได้มามอมเมานะ เพราะมีคนถูกรางวัลที่1ไปแล้ว เราแค่อยากจะมาบอกให้คนที่ชอบในเรื่องของเสี่ยงโชคเนี่ยได้มี ตัวเลือกนะครับนะทางเลือกนะครับว่าตรงนี้แหละหลวงปู่สวงจากที่ผมมี9บาทแล้วผมมาสร้างหลายๆสิบล้านได้เพราะบุญบารมีหลวงปู่สวงที่นี่ยังมีอาบน้ำจันเพญด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวก็อาจจะน้องๆนะเก็บเนาะภาพรีวิวทำตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับยันเช้านะครับเที่ยงคืนยันเช้าครับและถึงจะอาบไม่ใช่น้ำมนต์ธรรมดาที่คุณอาจจะเห็นตามวัดที่ท่านก็สวดๆแล้วก็อาบเลยแต่ที่นี่ต้องทำตามเนาะเรียกว่าคาถาทุกตัวทุกอย่างตามหลวงปู่สวงจะผิดเพี้ยนนิดหน่อยไม่ได้เลยนะครับยังมีเขียนเลขจินดามณีเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับเลขจินดามณีคือเลขที่เขียนลงไปในมือเลยแล้วก็ไม่ต้องไปตีลังกาคิดเลยเป็นยันตัวเลขเลยคุณเอาไปแบบเนาะเรียกว่าง่ายๆ3ทางตรงนะครับเนาะคอหวยจะรู้ดีเลย3ทางตรงคืออะไรนะครับและที่นี่ก็ยังนะครับไม่ใช่มีดีในเรื่องของโชคลาภนะบางคนก็เข้ามาขอมาบนบานศาลกล่าวหรือมาให้อาจารย์ช้างช่วยเรื่องขายที่ขายทางหรือกิจการที่มันกำลังเรียกฝืดเนี่ยตอนนี้นะมีสงครามอะไรมันตึงไปหมดมันเครียดไปหมดแล้วก็ไม่รู้จะมาทำอะไรกันในปีใหม่เนี่ยผมก็เชิญชวนมาที่นี่ครับมาหาหลวงปู่สักครั้งหนึ่งเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับถ้ามาที่นี่ทำตามหลวงปู่และไม่ดีด่าอาจารย์ช้างได้เลยให้ด่าเลยครับ ครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะใครที่ศรัทธาหลวงปู่สวงโดยเฉพาะเลยนะคนที่ชอบเสี่ยงโชคและมีหนี้มีสินเอาตัวจะไม่รอดแล้วอยากให้มาก่อนครับหรือใครนะครับที่เนาะอยากจะได้สายฝอนะบางคนก็อยากจะได้เรื่องความรักสายฝออย่างเงี้ยนะครับมาที่นี่ครับหลายๆท่านได้แต่งงานลูกศิษย์หลายๆคนนะได้แต่งงานไปอยู่เมืองนอกเรียกว่าเป็นคุณนายกันเยอะแล้วและยิ่งไปกว่านั้นนะครับขายที่ขายทางหรือใครที่มีให้นายหน้าขายที่แล้วก็ขายที่ไม่ได้สักทีลองเปิดใจสิครับ เนาะเพราะที่นี่นะทำให้สำเร็จตรงนั้นมาเยอะแล้วด้วยบารมีหลวงปู่สวงนะครับและเนาะบางคนก็อยากจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือลูกเต้าเนาะอยากจะสอบที่ดีๆอะไรแบบนี้นะหลวงปู่สวงนะครับท่านนะเก่งครอบจักรวาลทุกๆเรื่องครับแต่เน้นหนักเรื่องโชคลาภครับเข้ามาดูใน Facebook นะครับผมจะใช้ชื่อใน Facebook ว่าอาจารย์ช้างจิตประภัสสรถ้าใน TikTok ก็อาจารย์ช้างหมอดูทางในพลิกชีวิตนะครับแล้วก็ช่องทางใน YouTube อีกครับเนาะอาจารย์ช้างจิตประภัสสรนะครับคนคนเดียวกันครับรับรองถ้ามาที่นี่นะถ้าเปิดใจแล้วมาที่นี่ถ้าไม่ดีขึ้นมาอาบน้ำจันเพญทำตามที่อาจารย์บอกแล้วทุกๆอย่างและอีกอย่างหนึ่งนะเผาไม้สำเร็จด้วยเพราะหลวงปู่สวงเป็นกสิณไฟเท่านี้แหละครับถ้าไม่ดีทำแล้วไม่ดีให้ด่าเอานะที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่กล้าพูดแบบนี้แต่ที่นี่พูดแบบนี้เลยเพราะผมเนี่ยได้ผลลัพธ์มาแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนที่กำลังจะแย่มีหนี้มีสินหรือกิจการกำลังจะไปไม่รอดให้ลองเปิดใจครับนะผมรับรองนะครับว่า ดีขึ้นแน่ๆแหละครับ